บอกเขาด้วย คุยกับเขาด้วยลูก
คุณบัวครับ มาเถอะ
อืม
อย่ากินต้นไม้ของเราเลย
อืม อย่ากินต้นไม้ของที่รักเลย ใช่ไหมลูก
คุณปู่คุณย่าอุตส่าห์ทำไว้
โอ้ คุณปู่คุณย่าอุตส่าห์ทำไว้นะ ท่านอุตส่าห์ปลูกไว้เนาะ บอกคุณปลวกลงมากินกิ่งไม้ข้างล่างเยอะแยะเลย ไม่ต้องเหนื่อยปีนขึ้นไปข้างบนนะ คุยกับคุณปลวกดีๆ คุณปลวกชอบไหมคะ
ปลวกออกไปซะ
<laughs> เอาของไปซะ
ปลวกออกไปซะปลวก
อืม
เนี่ย
อืม หมดหรือยังคะ
โอ้โหต้นนี้เพียบเลย
อืม โอ้ โอ้ มีอีกไหม
มาถึงนี่เลย
ด้านนี้นี่มีอีกไหม นี่ โอ้โห คุณปลวกเยอะแยะเลย
หนูบอกว่าไง
คุณปลวกบอกว่าไงอะคะ
ตอนเรา เจาะเขา
คุณปลวกบอก โอ้ ขอบคุณนะที่แนะนำฉัน ฉันไม่รู้เลย ลืมมองไปเลย อย่างนี้ฉันก็จะกินกิ่งไม้กับใบไม้ข้างล่างให้เขากลายเป็นปุ๋ยให้นะ โอเค
แต่คุณกิ่งไม้ เธอไม่ต้องกินก็ได้นะ
อืม
คุณปลวก
อ๋อ
ฉันจะเก็บ พวกกิ่งไม้ไว้ ส่วนเธอไปช่วยย่อยใบไม้
อ๋อ เก็บกิ่งไม้ไว้ทำอะไรคะ
ฉันจะไปจัดการพวกเธอนี่นะ
อ้าว <laughs>